ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสั่งชีแนลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายดีแทคนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ และรหัสของเน็ตดีแทคนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวเก่าแล้วก็รหัสเน็ตตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ตดีแทคตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ตดีแทคตัวที่หนึ่งกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่แปดแปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกระยะการใช้งานนานถึงสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่สองนะครับ เน็ตตัวที่สองกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งหนึ่งสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สามนะครับ เน็ตตัวที่สามกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน ห้าศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สี่นะครับ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน ห้าศูนย์สองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่ห้านะครับ เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่หกนะครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน สองศูนย์เก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่เจ็ดนะครับตัวสุดท้ายนะครับ หากเน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน สาม สามเก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเพื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนซิมของใครครับที่ตรงตามเงื่อนไขนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานได้นะครับ